ก็อย่าประมาทท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าเราเตือนไว้เขาก็ ศึกษาเราเรียนเอาไว้ มันจะได้มีสติสตังเต็มร้อยมันก็ขึ้นมา มันจะได้เป็นพระอรหันต์อรหันต์นะพระเจ้านะแม่ ที่บ่ได้เสียชาติเกิดมาพบพุทธศาสนา ล้างศึกษากิเลสนี่ละ วีติกมกิเลสปริยุทธานกิเลสอนุสัยกิเลสกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันธานสันดานนั่นนี่ละ สิ่งชั่วในดวงใจของเราสวดกันนี่ละ เอามาล้างมันออกมันก็บ่ได้ล้างง่ายๆเลย กิเลสตัณหามันก็เป็นย่างเหนียวย่างกล้วยย่าง ต้นไม้ทุกอย่างมันก็มีย่างเบิดนั่นแหละต้นเขาต้นไม้ทุกอย่างมันมีย่างเหนียว เขาก็ ย่างใต้เห็ดจนย่างใต้ย่างใต้ออก เวลาเจ็บไข้เป็นว่าย่างใต้ออกไปหาหมอบ่ทันก็ตายไปก็ได้ แต่ว่ามันก็มีมงมันก็ต้อง พวกผิวเผินผู้ใดก็เห็นเบิดแต่เกิดแก่เจ็บตายแต่ว่า กลับมาบ้านมันก็ม่วนคือเก่า มันก็เลยว่า เฮาก็สิบ่ตายง่ายดอกแต่ว่าประมาทอยู่ยังหนุ่มยังสาวอยู่ ยังร้องรำทำเพลงอยู่ม่วนนำโลกเขาเจ้าอยู่ ก็เลยว่า อันนี้บ่ว่าหยังหลายมันก็ เบิ่งมีตำราอยู่ดอกจ้างท้าแล้วก็เทศไว้อยู่ดอก แผ่นซีดีแต่ก่อนซุมื้อมันก็พัฒนาขึ้นมา ยุคซีดีก็สิหายไปพุ่นน่ะบ่ใครมีผู้เปิดแล้ว ไปตามยุคตามสมัยมันยุคนี้มันยุคดิจิตอลวัตถุนิยม วัตถุนิยมมันก็ มีดาบสองคมคือกันน่ะใส่บ่ระมัดระวังมันก็บาดได้ก็ใบมีดโกนนี่แหละ โกนบ่ระมัดระวังมันก็บาด ศีรษะได้เป็นแผลเจ็บปวดทรมานไป ของทุกอย่างมีทั้งคุณและโทษอันนั้น เอาศึกษาไว้ ก็มานี่ละงานประพฤติปฏิบัติ ลูกหลานเรียนหลอน เกิดมาในรุ่นก็ศึกษาไว้ แต่บ่ศึกษาแต่เล็กแต่น้อยมันก็ บ่มีพื้นฐานบ่มันก็เลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ ล้มหายตายปาไปในผู้สืบทอดก็ บ่ใครมีปานใดเนาะก็ มีมาฮอดเฮานี่ละ มีวัฒนธรรมประเพณีตามประเพณีทำตามๆกันมานี่
มื้อนี้ถือว่า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคน มาร่วมกันทำบุญข้าวจี่ก่อเจดีย์ข้าวเปลือกตามประเพณี เมื่อเขาได้ถวายอาหาร ข้าวจี่ เสร็จกับ พระคุณเจ้า ได้ให้ธรรมะ เป็นพระ อาจารย์หลวงพูนกัลยาโนและก็หลวงปู่ศรี ศรีลคุโน ได้ให้ธรรมะผู้ใดฟัง โดยตั้งใจฟังก็สิเข้าใจ ในเรื่อง การทำบุญข้าวจี่ ความเป็นมาในการทำบุญข้าวจี่เนาะ บางคนก็ บ่ใครจะเข้าใจที่ไปที่มา ในการทำบุญข้าวจี่ ฉะนั้นพระอาจารย์ให้ ฟังกับสิรู้เนาะธรรมะ เพิ่นให้เฮาได้เข้าใจในเรื่องการทำบุญข้าวจี่ในมื้อนี้และก็เรื่องทั่วๆไปในหลักการทำบุญ ในหลักการความโลภโกรธหลงนะครับ จึงพระอาจารย์หลวงพูนก็ได้ให้คติ อยู่ใน เรื่องของคนเฮา มนุษย์มันเป็นจังไดมนุษย์ที่จริงก็มีอยู่ ทำบุญบอกปัจจัยที่ทำบุญห่วมให้ผู้ใหญ่บ้านเด้อ
มีหยัง คราวนี้ปรากฏแล้ว บอกปรากฏว่าบ่ทันแล้วอยู่ บ่ทันแล้ว มันว่าบ่ทันแล้วเฮาเลยบ่ไป มันบ่ถึงด่าก็เฮ็ดจั่งใดแล้ว
ขออาหารที่เหลือจากพระคุณเจ้า ขอให้พระคุณเจ้า อนุญาตด้วยเถิดสาธุ สาธุ
ให้ผู้เฒ่าเอาก่อนเด้ออาหาร นะครับ ลูกหลาน จะไปเอาทีหลังคนแข็งแรง นะครับ ซึ่ง จะได้สรุปยอดรวมเนาะ นะครับซึ่ง พี่น้อง ชาวบ้านพระและบ้านหนองจำปาเฮานะครับ
คนได้หมด
พี่น้อง
ให้คนเฒ่า คนได้หมด ทุกคนได้หมดนะคะทุกคนได้หมดนะคะ
แล้ว นะครับของคุณสมอาจารย์อินบริจาคมาอีก100 บาทนะครับ ซึ่งทางพี่น้อง ทางบ้านพระและบ้านน้องจะมานะครับบริจาค เป็นเงินและเข่า มีดังนี้เด้อนะครับพี่น้องทางบ้านน้องจะมา รวบรวมเงิน 1,380 บาทมียอดต้นๆเด้อเพราะว่าออกมาบริจาคช่วงท้ายๆเป็นไปร่วมนะครับ พี่น้อง บ้านน้องจะมา เป็นเข่านะครับ
ไปถ่ายทางผุนไปถ่ายทางผุนแล้วมาถ่ายทางพี่
740 กิโล นะครับทางพี่น้องบ้านพระ
เรียบร้อยแล้วทั้งนั้น
รวบรวมเงิน
ครบช็อตแล้วครบช็อตแล้ว
1,109 บาท นะครับนี่
บ่กูไม่ได้ห่อกูจะ
รวมยอดตัวที่มาเพิ่มเติมนะครับหลายเจ้าอยู่ทางบ้านพระก็มีทางบ้านน้องจะมาก็มีนะครับเพิ่นมาบริจาคช่วงท้ายๆนี่พอได้รวบรวมใจนะครับรวบรวมใจแต่เบื้องต้น นะครับรวมเงิน นะครับทางบ้านพระและบ้านน้องจะมาของเฮา 2,489 บาทนั่นคือยอดรวมทั้งสองบาทนะครับเป็นเงินจำนวน 2,489 นะครับบ่ได้รวบรวม ในขันแล้วก็บ่ได้รวบรวมเงินที่พี่น้องมา ช่วงท้ายๆนะครับ รู้สึกว่าหลายเจ้าพอสมควรอยู่ไดเนาะช่วงท้ายๆนะครับเพราะว่า บ่ได้เช็คไว้นะครับผมก็ได้ประกาศซื้อไประดับผู้ใดมาบริจาคนะครับแต่ว่าบ่ได้รวมยอดตัวที่มาที่